ถุงละ100ป้า
หอยแมงภู่ครับ
ปูนะครับ พี่ขอ5 บาทได้ไหม พี่มี5 บาทไหม ไม่มี เฮียมี5 บาทนะ
ไม่มีอะไร
หนู
เฮ้ยพี่
อ๋อไม่เอาหนู
มีเหรียญ10ว่ะ
อ๋อไม่ได้พี่
เหรอ
กี่ร้อยพี่
ยาสีฟันเทพไทยจัดโปรโมชั่นค่ะ
ขอบคุณครับ
80 บาทเท่านั้นเลยค่ะหลอดใหญ่ไซส์ใหญ่
นี่โลครับ
70 กรัมนะคะ แวะมาดูก่อนได้ค่ะ
สดแน่ครับ ถ้ายังไม่กินจะตักแดดตักถุงครับอยู่ได้ยันพรุ่งนี้เลย
ขอ10 บาท
163
เราก็นึกว่ามีตังทอนไม่มีเลย10 บาท 48
กินไหมเนี่ยเอามา ครับปลาแท้นะครับ ใส่หน่อไม้ไม่ใส่
กล่องเดียวจ้า ยายรอกินข้าวอยู่
อย่างนี้มันแฉะ
อันนี้มันตัน อันนู้น70 บาท ก็ปะ
ที่จะมาเลยพี่น้อง ก็คือ หอยคาง